Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่หนึ่ง First One อีกครั้งนะครับใน Excel_shot รายการที่จะสอน Excel จบสั้นๆ ภายใน 2 นาทีนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนภาษานะครับในแถบเมนูของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นภาษาไทยอยู่นะครับ รวมทั้งในส่วนของเครื่องมือการใช้งานที่เป็นภาษาไทยนะครับ หากเราไม่คุ้นเคยนะครับ กรณีที่เราซื้อคอมพิวเตอร์มาใหม่นะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้ง่ายๆนะครับ โดยการมาที่ไฟล์ครับ เสร็จแล้วมาที่ตรงตัวเลือกทางด้านล่างสุดนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับภาษานะครับ เปลี่ยนจากภาษาไทยนะครับ มาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรือถ้าเครื่องอื่นๆมีเป็นภาษาอื่นก็สามารถเลือกได้ตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็กดที่ตั้งค่าเป็นตัวเลือกที่ต้องการ เสร็จแล้วครับแค่นี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยนะครับ พอเรากดตกลงนะครับ ตรงนี้จะบอกว่าโปรดเริ่ม Office ใหม่นะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนภาษานะครับ แล้วก็กดโอเคไปครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดครับ แล้วเราก็เปิดไฟล์ขึ้นมาใหม่ครับ หลังจากที่เราเปิดไฟล์ขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ แถบเครื่องมือก็จะเปลี่ยนจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ รวมทั้งแถบเมนูข้างบนด้านนี้ด้วยนะครับ หรือเราอยากจะเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยก็ทำเหมือนเดิมครับ มาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่ Option นะครับ แล้วก็มาเลือกตรง Language นะครับ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ จากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทย ง่ายๆแค่นี้เลยครับ เสร็จแล้วก็ set as prefer นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เหมือนเดิมครับ มันก็จะบอกว่าให้ทำการปิดนะครับ แล้วก็เปิดไฟล์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ปิดครับ แล้วก็เปิดไฟล์ขึ้นมาใหม่ แค่นี้ครับ ตัวไฟล์ของเราก็จะเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทย ง่ายๆเพียงแค่นี้นะครับ หากน้องๆชอบใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เอาความรู้ที่เรามีนะครับ ไปสอนกับเพื่อนๆของเราด้วยนะครับ เราจะได้เก่ง Excel ไปด้วยกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
It sound right, boy.